อย่างรถที่เราเห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ รถคันนี้ก็คือ Lancia Artena ก็เป็นรถที่เรียกว่ารถมาเฟีย ตรงข้างๆเนี่ยเขาจะมีที่ยืนด้วยนะครับ ในสมัยก่อนถ้าเราดูหนังก็จะเห็นเป็นลูกน้องเนี่ยถือปืนกล ปืนกลที่มีลูกกระสุนเป็นกลมๆอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ถือยืนอยู่สองข้าง ก็เรียกว่าใครมายุ่งเนี่ยยิงได้เลย รถอิตาเลียนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ก็จะมีสองระดับนะครับ Fiat Alfa และก็ Lancia ตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นรถระดับชาวบ้านทั่วไป ราคาอาจจะไม่ค่อยแพงนัก แล้วก็เป็นรถที่ระดับสูงขึ้นมาหน่อย อย่างเช่น Maserati Maserati นี่ก็เป็นกึ่งสปอร์ตกึ่งเก๋ง ไปถึงรถสปอร์ตก็มีครับ Ferrari Lamborghini เหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นรถอิตาเลียนเนี่ยมันจะมีความเป็นเฉพาะตัวเนี่ยอยู่อยู่ในตัวทุกคันทุกรุ่นเลย คือคนอิตาลีเนี่ยผมว่าเขาจะเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปิน ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาเป็นคนที่มีหลักการด้วย เพราะฉะนั้นรถที่เขาออกแบบเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะมีทั้งเหลี่ยมและก็ทรงที่สวยราบรื่นนะฮะ คือมองแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีสองอารมณ์อยู่ในรถคันเดียวกัน ซึ่งจะต่างจากพวกรถเยอรมัน รถเยอรมันนี่เข้มแข็ง รถอังกฤษเนี่ยจะแบบยิงยิงอ่อนหวาน ส่วนอิตาเลียนก็อย่างที่บอกสองอารมณ์อยู่ในคันเดียว และมันก็เป็นอะไรที่ผมชอบตั้งแต่เด็กเลย แต่อย่างว่าตอนเด็กนี่ชอบแต่ว่าไม่มีปัญญาซื้อ ก็ต้องโตขึ้นแล้วก็พอเริ่มทำงานมีสตังค์นี่นะครับ ผมก็เป็นเจ้าของรถอิตาเลียน เฉพาะตัวเองเนี่ยอยู่สามคันด้วยกันลูกชายผมก็ชอบเหมือนกัน รถอิตาเลียนเหมือนกัน ผมชอบรถยี่ห้อ Lancia หรือว่าที่คนอิตาเลียนเขาเรียก Lancia ส่วนลูกชายผมเนี่ยเขาชอบรถ Alfa Romeo มันก็เป็นอิตาเลียนเหมือนกัน และมีวิธีคิดที่เหมือนกัน แล้วดูสิ พ่อกับลูกก็ชอบเหมือนกันอีก คือรูปทรงเรขาคณิตเนี่ยเขามีอยู่นะครับ ทรงเหลี่ยม ในขณะเดียวกันเนี่ยรูปทรงทางด้านศิลปะก็มีอยู่ อย่างรถที่เราเห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ รถคันนี้ก็คือ Lancia Artena Artena นี่ก็เป็นรุ่นที่ผลิตในยุคประมาณ หนึ่งเก้าสาม กว่าๆ ก็เป็นรถที่เรียกว่ารถมาเฟีย คือสมัยก่อนเนี่ยผู้นำประเทศอย่างเช่นมุสโสลินีอะไรต่างๆนี่ก็ใช้รถรุ่นนี้แหละ ตรงนี้นี่จะเห็นเลยนะครับว่าตั้งแต่หน้าไปถึงหลังเนี่ยนะครับ จะมีส่วนที่เป็นส่วนเรขาคณิตเป็นเส้นตรงเยอะพอสมควร แต่ว่าบางโคลนหน้า จะแบบอ่อนหวาน เห็นปั๊บเนี่ยจะบอกได้เลยนะครับ อารมณ์ของเรขาคณิตกับอารมณ์ของศิลปะเนี่ยมันผสมกัน ตรงข้างๆเนี่ยเขาจะมีที่ยืนด้วยนะครับ ในสมัยก่อนถ้าเราดูหนังก็จะเห็นเป็นลูกน้องเนี่ยถือปืนกล ปืนกลที่มีลูกกระสุนเป็นกลมๆอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ถือยืนอยู่สองข้าง ก็เรียกว่าใครมายุ่งนี่ยิงได้เลยทำนองนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เราเราเห็นคือประทับใจ แต่เราเราไม่ได้มีความต้องการว่าจะซื้อมาเพื่อจะมานั่งแบบมาเฟียนะ ผมก็นั่งแบบตัวผมเองนี่แหละ และคันนี้ก็เป็นคันหนึ่งที่ผมซื้อมาแล้วก็นำมาบูรณะ คือตอนที่เรานำรถรุ่นนี้ไปบูรณะนะครับ คนที่บูรณะเนี่ยเขาก็มาถึงเรื่องของเบาะ เขาก็มีคำถามถามผมว่าเราจะเอายังไงดี คือจะเอาเบาะเนี่ยเป็นหนังหมดเลยไหม หรือว่าเป็นกำมะหยี่หมดเลย ผมก็บอก คุณต้องไปศึกษาก่อนสิว่าไอ้ต้นแบบของมันจริงๆเนี่ยมันเป็นอะไร เขาก็ไปนั่งอ่านแล้วก็มาบอกผมว่ามันแปลกนะครับ คือด้านหลังซึ่งเจ้านายนั่งเนี่ยเป็นกำมะหยี่ครับ แต่ข้างหน้าซึ่งเป็นคนขับขับ เป็นหนัง ในสมัยนี้ก็คือหนังเนี่ยจะมีค่ามากกว่ากำมะหยี่ แต่ในยุคนั้นเนี่ยกำมะหยี่มีค่ามากกว่าหนัง เขาก็ถามผมว่าแล้วจะเอายังไง ผมบอกเอาแบบที่เขาเป็นอยู่นั่นแหละ คือข้างหลังเนี่ยผมพอใจที่จะนั่งบนกำมะหยี่ ซึ่งมันนิ่มสู้หนังไม่ได้ แต่ว่ามันมีความสบายอะนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยคนขับสบายเลยนั่งหนังเท่ด้วย ผมบอกเอาตามของเดิมที่เป็นอยู่ นั้นรถคันนี้ที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยข้างหลังเป็นกำมะหยี่นะครับ เบาะหน้าเป็นหนังครับ แล้วก็ผมยังเป็นเจ้าของอีกคันหนึ่งก็เป็นรถรุ่นที่เขาบอกว่าเป็นทรงเรขาคณิต ที่มีหน่วยต้านลมของเขาเนี่ยนะครับต่ำที่สุดในยุคนั้นนะครับ ข้างหลังจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นทรงเหลี่ยม เป็นทรงเรขาคณิตที่ถูกต้องตามหลักอากาศพลศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหน้าอ่อนหวาน นอกจากนั้นเนี่ยผมยังชอบรถมาเซราตี มาเซราตีนี่มาชอบตอนหลังๆนะครับ ซื้อรุ่นกิบลี่มา ส่วนลูกชายนั้นก็เป็นเจ้าของรถ Alfa Romeo รุ่น สองพัน นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องแปลก เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีต้องเรียกว่าเป็นเป็นแฟนรายการเรานะครับ คนหนึ่ง ติดต่อมาหาแล้วก็บอกว่า ยินดีที่จะมอบรถ Alfa Romeo สองพันหก ซึ่งเป็นรถที่หายากหายากมากเลย เป็นรถรุ่นหลังรุ่น สองพัน เนี่ย จะมอบให้กับพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเราเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์อยู่ด้วย ตรงนี้เราก็งงนะครับ แล้วก็เขานำมามอบจริงๆ เราก็ทำพิธีถ่ายภาพอะไรกันนะครับ เสร็จแล้วก็ตอนนี้นำไปบูรณะอยู่ ไว้เสร็จ มันก็จะมีซีรีส์ของอัลฟาซีรีส์ของอะไรต่างๆเนี่ย Lancia เนี่ยเอามาให้เห็นอีกเยอะเลยครับ